ใส่ฟืนพี่น้องกันดังไฟทอดไข่ใช้น้ำมันไม่ใช่ในแม่หมองเปนสีดำมาแล้วนี่ไม่ค <laughs> วนไหวแบบนี้วิธ <laughs> ีบ้านบ้านเอาเกจธรรมชาสตร์ได้แน่นีลยโอ้อวทันใจเนาะคนนี้มันพี่น้อง น่าเน,นี้ยคอยมาตักข้าวาบี้กันพออ,อชิตโต้มม่เงินตักชิตโต้บ่อเนี่ยนะเราบ่า,นานยั่กินบ่อตุ๊ สบายดีสบายดีพม่พพ่น้องเปิดสุขสุขคนพี่นออ้อยโดยน่าทำประชมเนาะมาต่ออพี่ชองพี่นออ้อยมีกีไทยอ่าคี่ปยอุตสาหพ,นพินองมานี่สคขับหา้อนก็อาซืขนมมะฝาวมาพี่น,อน้อยนีน่เต้องพี่นออ้อยเอนาะเดี๋ยวขับหาแล้วก็เห็นยี้ได้สองแ่สองนนอในซื้อขนมมะฝาบพันพ่นองให้ครบ ฮัลโหลสบายดีสฮัีโหลภาษาอังกฤษมาจากอะโดยเจ้าหูบ่วันฮัลโหลนี่เป็นยังไงบ่าวบ่าอาจารย์ขอสบายดีใช่มีน้อยได้มั้ยจ้กบ่าวเออไม่น้อยสบายดีแหละแต่ว่าเป็นภาษาฝรั่งแม่อาเต๋น้อยเด็กไปเมื่อนั้นนี่เตะขยะนี่เนาะ เก็บปขายนะมันเรบ้าปะไปเลยทีเออได้เท่าไรฮะสามสิบห้าพันเนะย่างไปบ่ก็เห็นห่อเกือเจ้าเจืออยู่หนทางเห็นแล้เจ้าไปยังเออได้โต๊ยังบลูนเนาะย่างไปที่บานเลเห็นห้อยเกือเต็มอยู่พี่หน่อยทางอันปูนบ่นันเดินเก่าคนเลยห้องเกือปัะมหูราบ้านอยู่บ เออสงสารแล้วยาวก็กล้างกายงหรอหอยเกิดเต็มอยู่พี่น้องเยไปกินยังมาหนิทอ,อ,อดไข่อ่าเมนูทอดไข่ขั่วไข่งงย์กูหนาวกล้วยก็ออได้เหนียวนในในขึาาข้นเนี่ยหมาบขับมือเลยไทย้ากกับพริกกินแล้วนะนี่เนาะสบายสบายเลยอ้าหนำไม่ก็ตักแล้วเรียบร้อยใช้หนำมา,าใช้ยังนี่จะใช้ใช้หนำ เอาน้ำส่างมาหั่นนะโดยนี่พี่น้องเลยซื้อนี่เนาะมาเอานมม่อมผลมาพี่บ่เออวามันีอย่องไรเอาเลยมาบอกทันเนาะตะกี้ช่างมาถีบไฟฟ้าบ่เปรียวคนนะ เออเพิ่มเพิ่นคือบนนอนพี่เนาะืมอนี้วันยังว่ามันนี้ม้นนี้วันเสารวันเสาร์อบ่ออ่วาสนาปร้เิอกันแน้วนี่พี่น้อยเออเสียดทางกันได้เดียวเนาะอปาขนมขนม Like ซืซ้อมาฝากของฝากจากใจเหนื่อยเหนื <ok <S <s ่อยอะไรกินละลายมาเลยโดยสาธุพี่น้องเนาะเหนื่อยจะกินแล้วจ้ะฮะขัวไข่ประสนที่เท่านี้ก็น้อยป้าดูมันขยันพี่น้องไหนทางลุงน้อยเพิ่งกินอาสบาดีเด้ินน้อยเด้อ โดยบริย oh, oh. uh ูบริสาวนะเจ้ากันเนาะเตอนแรกเราดขยันในดีที่นไลดยเก็บไปบดแล้วผักหอมนี่เนาะบุ้งกไปบ่อหนิบริานี่่ตัดในเจ้าเล่ยเออขายแต่เนีเดียวนี่บ่อเร้านี่ในสามสิบห้าพันติกตุกุ้ราคาตลาดเออเนาะ มันได้มาเท่าไรอันน่ะป้าจะมาาดขายอันอันนี้อยาได้จสิน่เออสชว่ากองสามเซนกองฟื้นนะไม่ได้ทีองไเอออันนี้เลยแปดสิบเลยขายให้เอ้ยอุซ่าพี่น้อยทำไมหิวามรื่องวัดืไม่ของมเนาะมันมันเบาพี่น้อยด้วยนั่นแหละเนี่ยปลาป่าที่ง ขออาราคเยบเนื่อไหนกำเทไรเนาะพักนั่นเมื่อข่าวหนึ่งแม้นะบ้านี่มันหนึ่งข่าวยิ้นเออเจ้าขายมัดเทรเน่บ้านพักมันหาพันก็ได้หน่อยใช่ชะได้จังมัดอันนึ่งมันไงมัดเทไรทำบกเขียนเออในอันสามสิบห้าพันจ้งขารถได้แบบนี ลสิบพันพักมันเป็นราคาช่วงนี้นัน,นเขาเคยเขาเคยขายแล้วพักนะเน,น,นี่ยผเพราะว่ายนมนี้ไผยกระปูกได้ด้วยโตเขาวานไปเินเดิๆมันก็ยังออกเลยโดนรงามมันมันมันยากงามอนี้เพราะว่ายนายฝนน้ำมันอย่างาายากเนา,านะนนเป็นราคาอีกไปหน่อยวัที่เคยนัเนเอาไปขายสอบหนึ่ง เป็นกระสอบแล้วแหละกระสอบอ่ายังไๆฮนะเ <c oughs> ขาให้สอบละสิบพันสิบพันกับเป็นเงินไทยกับประมาณนี้ที่อ่าเท่วไรนะับพี่น้อยเท่วไรป่าสิบพันนะสิบพันนี่อ่าประมาณสิบบาทบ่ประมาณนี้บ่สิบพันกับยี่ทีเงินบมเขินก็ชาวบาทกับสิบพันกเออแต่ก่อนเนาะประมาณส้าบาทนะพี่น้อยหนึ่งกระสอบกระสอบใหญ่งเลยเนดะ้ <c oughs> มันจะสอบน้อยเนอมีงั้เขาจักน้อยนี่สองสอมบอสองคนนี่เบอ่เออเจนไทน้นงน้อยบอเออบัดเจ้าได้สกินยังไงก็กินข้าวต้มมันนั่นเลยต้มเหมูบอสขับัทอดขนทอดเนี่ยไกินโมไรที่กินกิไรเนี่น้ำมันตองขบริษัทแบบขัวขัวนะโมไรบอส่อยากบ่ ขัวก็กินแล้วกินขัวเขาจะเจ็ดถอม่เป็นข้าวขัวขัวแล้วก็ข้าวกระชายน้ำเข่าต้มมานะช่างกระต้มช่ข้าวเลยจากนั้นโดยขันทอดหนึ่งกินน้ำมันหนึ่มอไเนาะมีแต่น่อยพเดียวใส่เข่านั่ยยังเหลือลายบ่เข่าเจ้ามีเทิมาุกหบงให้หน่อยหน่อยเจ้าบ่บ่ยาดอก ยดาต้มาถามมาซิเราท่<ม>ากู่เราท่ากี่ยาเนาะหาโลกับมันกัรถหาโลกับประมาณสีโลดิก็ได้กินกับมือเนาะต้มก้มือพี่น้อยต้มกมือเลยหน่อยแมนทอดเสี่มอนี่บอผมมีบ่อกระทะ เออเขาบอกกระทะทอดอย่างสบายมันจังกปีนได้หมอนี่หม้อต้มหมอเกีงได้เองเออหมอนะครับตื่นมันตื่นมันบอกเออมันเลิกแล้วลืมเลิกผมตื่น่พอพีชไปเลยแล้อ้ยเนาะไข่สองหน่วยหมอกระทะ ทอดชุดชุดานใน <c oughs> ของพ <c oughs> อ่อโมเดิร์นเลอพอใครได้เป็นสองสามเพลงจะบอกบอกถามไม่ใช่ตอนนั้นนะคืองามเ,เาานี้ยเออจะหากระชื่อนี้ชื่อเมื่อไรเออลองลองทอดบางเละลองมองังแล้วหาลองมองังแล้วลองของใหม่ด้วย Sì, chẳng có gì, chẳng có gì. Một món, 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 เลี้ยงบไหวแบบนี้วิธีบนบ้านเอาเกตทรรมชาดได้แน่บริษัทเี่ทีมอ่ะมถูกเทียอเะเติมจะหอมมีไงเชฟวัย อุ <presentations S 2> ้ยไฟเตกขึแล้วนี่ผู้ข้างนอกมันก็คดพักอยู่พี่น้อยหลังบ้านหมอเดือดแล้วเด้อน่ะน้องน้อยเด้อ ผมบวกกับสิเกก็จะคองแล้วนี่เก่ป้าจะของพี่น้องยังบร่ได้กินเยกินแล้วกินอลไรกินอะกินอะไรบ้านเลยบ่อบ้านเลบ่อสิมันไม่กินอไรแล้วใส่ยาเนาะใส่ยาอะรผมบวยาวเลยไปเห็นแนะอืมไปทำไพัดกินน้อน้อย ต้นมะเขือนี่พอดีเลยแมใหเลืเน sì> ี่ชิมาคุ้มือเลยมะเขือเป็นมานรเลยนจ้างสจ้างิจ้างมาดำนาดอกปาโมกับชิม่า้าปามำคน้าหรือเล่าดำหน้าดูว่าเหน้าคำหมดแล้วคำกันองเขาลแล้วได้ป่าวอาปา้านน้องเห็นแล้วเอะมาส่งดอก มาหับแล้วก็มาส่งพี่น้ยอ,อยขอจากเมื่อกะต้นเมงรักน,น่น้องขยักเนี่โดยบริเวณขอน้ำลับาปูกก่อนพี่น้อยมัดอันนั้นลายให้เลยดาวเรืองลิ้นลวดสีสันสดใสเลยหอมเด้เนาะ ทุกแล้วอ้าไวแท้อันนี้ทนหนักพี่น้องเอยไป<ว>ตะกินเรียนเดโอ้ไวทันใจเนาะคอนี้วันไอ้พี่น้งองยใส่ไฟไธฟฟรรมชาติเลยไฟแห้งแม่นไฟแห้งระวังห้อนเลยเอ้ยมีผาอันนี้สำรองเลย <laughs> พี่น้องเอยสุกเรียบร้อย ขั้งเพิ่ไมไปหน่อยชิคโคอันนี้น้ำร้อนแล้วเหมือน,นเนาะมาเทกันได้โคอันนี้ร่ามาก,กินก็ใบเปงนรักนี่นี่เนาะกำลังออกดอกมีต้นเดียวนี่บ่ป้าอันนี้นะใบอันนี้มีต้นเดียวนี่บ่ นี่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 ไปดูน่นี่นี่ไปไตมันตายนะต้นเป็นกะต้น่นอยเออเอาชาวมาใส่เกีงเฮ็ดเฮ็ดจนถึนจอดมันที่ห็นมันเตกได้นี่หลักเิดของเราพี่น้อเนาะมาบมาซื้อได้มาเอา,เอ <laughs> าอพักเนรอมาขโมยภักพี่น้อง nhi, nhanh đuôi, ngang ngang ทั้งที่ต็นี้แต่ตอนนี้พันเกลใ่้แล้วนี่ใช่โ,โ,โอ้โเบิดแลงเบิรเอาไว้ให้มันเป็นอะเป็นโด,โดนนเป็นน้เป็นน้เออมีย่ยงใส่หนึะ่ะ Những người này, này. Ừ. của em vâng à, là mà. này mặt các bà này tội mời anh ta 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 mời anh tôm mời anh ta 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 mời เออนี่เขาวอาว่นกินสดๆเดได้เขาบอกว่า่นบอาอว่ายักินซดปซดเราบอกเห็นบอกบหมืนทีอืมอืนรวยเกลือละบ่ไปไก่มะนี่ยังพักละบ่ไกลน่ะพระสำลัก กคจะได้สมาสิกใหม่เนาะ0น่วอ่ากำไรรล้วนเนาะช่องโตไรอืมเฮ่ยกำไรแะไรนะฮะไป30สามสิบตัวเอ้ยสามสิบหน่วยพี่หนอแต่หัวมันชอบมาเบิดหรือบอเลยแหละสามสิบลิ้งเปิ่เดียวเนาะหัวหันเซ่ลายไดนได้นาายิดนึงเลยประหยัดประหยัดดิ โอุ้่เสียงเจบอถวยมาไตักกัพวกกระปองก็ไ,ไรนี่สมาเปืองย่บ่นี่นะบ่บ่มอะนอืมแต่วาไม่แตเป็ดหละกินเนาะไก่ไก่มัน่ากินเองเอ,อ,อ,เอะไรอมแต่เป็ดลายดีสิพาไปพ,พี่น้องไปเบิ่งไก,ก่แล้วก็ ไ,ได้ยังนั่นจะบอ่อ่าตาเสีเยแล้วป่ะรุนมโอเคไก่ไม่ตุมหาซื้อโตผู้มาใส่เด้อกระเป็ดหนึ่งเด้อ มันจังนั่นตลาดบบมีบ่พ่อตลาดบบมีบออพ่อป่ะเออโดยพ่ออมใครได้ด้วยนี่น้องไตงตกเงยยังใหล่ะเป็นไก่มันก็ไ้อ่าเนาะนี่แบบธรรมศาสตร์พี่น้องไย ตผะผูมันนี่ก็ไข่แล้วนี่กินอะไรเอ้าเป็นตกคุม หลกฝุ่นน่ะก็บอกเพื่อนมาะป่ามากออกเนาะหละไม่ตลอดบ้องอันหมายเออบริแบบไม่กินมินในพิโดยเราแบบิจธูแบบน้านไทยเนี่ยอะไไกลใหมวันหมดฝักแล้วนี่สชง์เมฝักเหมือนกันเลยบ่อนี่ ซ้อนกันมันมันอุ่นเนี่บอลนะครั่มนะกูกูกูกไปทงไมบ้ากไม่อิมอันเี้งนกกกกกอะเดี๋ยวเ ิ่มแล้วมันใส่กินน้าพปกใส่เดือนใส่เงี้ยอยูแล้วดูจูดจูมเนะาะไก่ปลาพ่อคือไก่ปลาอะไรอย่างนี้ยลูกซอดอะไรอะไรของเขาไปกินสิประมาณนี้แหละพี่น้อยเนาะดีเบิ้งฟักทองแล้วก็นลูกโตเลยพี่น้อย นี่กำลังปนนินนี่มล้วก็นี่อีกโอ้ข้างเติงก็มีอือน,นี่ลายระวังคนขโมยรักปินอ่ะเด้อ <laughs> ใส่เกมทำไม <laughs> ซ <c oughs> อนนะนี่มันได้ซอสนี่อันฟางมันนี่แน้วประมาณจะมือก็ป่าจะว่ากินได้นะเส็จมือเส็จมือได้จมือได้จ้ะก็ได้วันพุธวันอังคาวันเสาร์เสร็จมือก็สิบห้ามืออืมกินมือสิมห้ามือ,อ,อพฤศจิกายนสิอบสอ,องบอกสิบสองบอก Bóng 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 ăn bóng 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 này. สบายเยอะเออหน่อยแม่นะบ่เนี่ยโม่ปะยังบ่ได้ข่าวบร่ได้่าวนี่ติต่อหากันไ่ได้เยอ่อะไรก็ฮะพี่บงเสียนนี่ยโม เป็นอะไรปวดมือหรอเดี๋ยวอมันแบบมันมือคันชีคันมือพวดใช่ไหมอ้ามัน,นเศร้าคั้นเนาะอ่าคันฝ่า,า,นามือดียวันฝ่ามือ อ่โอเคนะพี right? ่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้วันเทศกิจโขอจบคลิปก่อนพี่น้อยพอประค่ำแล้วนะทำชั่วห้าหกโมงเลยคือเมื่อวันบ้ายก็ถือว่ามืดตื่นเลยพี่น้องเยเนาะเลยอ่ะบัตนี้ขอโตเมื่อเด้อบัตนี้ได้ป้าเด้อลงหน่อยกระป้างลงน้อยเด้อเดี๋ยวเมื่อไหร่จะมาลินน้ะไม่ว่างๆเลยเลยอ่ะบายบาย Trời ơi.